สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสองห้องมาฝากค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง จะได้กระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ วันนี้นะคะวันนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนซองนะคะ ช่วงเย็นๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปกันอาจจะประมาณ5 โมงแลงแล้วนะคะ 17 นาฬิกาแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันเย็นๆหน่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีเนาะวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม 256 ค่ะ มือนี้กับบ่มีเลขเล่าคุณพ่อคุณแม่เซียนซองก็เลยถือโอกาสนะคะ ตามแนวทางเลขรัฐบาลไทยให้ FC ได้เบิ่งกันนะคะ คลิปนี้ก็คือจังที่แจ้งต้นคลิปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของพ่อเซียนสองห้องเนาะเซียนเลขลาวอีกหนึ่งท่านนะคะ ของทางช่องบุญนำโชคนะคะเว้าถึงฝีมือของพ่อนะคะ เลขลาวที่พ่อปล่อยออกมานะคะ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์คุณพ่อคุณแม่ ช่วงนี้นะคะ เดินดีคักนะคะ เมื่อวานนี่วันพุธที่ 4 ตุลาคมนะคะอุ้ยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับแนวทางของพ่อเพิ่นนะคะพ่อเพิ่นเป็นเซียนคำนวณเนาะถือว่าฝีมือการคำนวณของพ่อนี่บ่ธรรมดาคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้นะคะ ถ้าผู้ใดติดตามเลขเล่าของพ่อนะคะกะคือสิได้โชคได้มาน้ำเพิ่นหลายอยู่นะคะ เลขเล่าโชคไปทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะคะเฮามาลุ้นเลขรัฐบาลไทยคุณพ่อคุณแม่พ่อเพิ่นเป็นเซียนเลขเล่าก็จริงนะคะ แต่เลขไทยเพิ่นกับปล่อยมากคือกันนะคะงวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ต้นงวดเลยนะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสองห้องนะคะอ่ะบ่ต้องเว้าหลายยายห้างนะคะเซียนซองจะจวดจาดฟาดยาวโหลดคุณพ่อคุณแม่ หลายท่านหลายคนกะล่อแล้วนะคะถ้าฟังอยากฮู้แล้วนะขานฟังเซียนซองเว้าแนวอื่นแล้วว่าสั่น <laughs> เซียนซองเบิงโตเลขนะคะสำหรับแนวทางของพ่อนะคะ ตัวเลขก็น่าสนใจอีกคือเก่าคุณพ่อคุณแม่น่าสนใจจังใดตีตัวเลขหน่อยนะคะน่าลงทุนน่าจับตาอยู่นะคะพ่อเพิ่นให้แนวทางมาบ่หลายหางนะคะให้เลข3โตมานี่แค่หางเดียวแล้วก็เลขจับคู่นี่มาแค่4หางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเซียนสองอ่านให้ฟังก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยโชว์ตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะของเซียนสองห้องประจำงวดวันที่16ตุลาคม2566ค่ะ งวดนี้นะคะพอเซียนสองห้องเพิ่นให้โตวิ่งโตรูดมา2โตคุณพ่อคุณแม่ บอกว่าเด่นวิ่งรูด ไปที่6กับ8แต่เด่นมากคือ6ค่ะ บอกง่ายๆก็คือเด่น6ร่อง8หั่นละคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่วนเลข3โต1หางในงวดนี้นะคะ4 6 8ว่าสั่น4 6 8นะคะเลข3โต1หางที่พ่อให้มาเนาะ บัดนี้ในส่วนเลขจับคู่เลข2โตนี่4หางแค่นๆนะคะงวดนี้ก็มี68 48 47แล้วก็67ค่ะ68 48 47แล้วก็67นะคะ4หางแขนๆยังบ่พอนะคะ พ่อเพิ่นยังเน้นมาให้อีกคุณพ่อคุณแม่ เน้นมาให้2หางนะคะก็คือโตที่พ่อเพิ่นมักแห้งเป็นพิเศษนะคะพ่อเพิ่นมักไปที่68กับ48เนาะในส่วนเลขรัฐบาลไทยในงวดนี้นะคะ อ่ะงามอยู่คุณพ่อคุณแม่คือสิถืออกถือใจ FC อยู่นะคะ นี่เลยนะคะที่เซียนซองอ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะแนวทางของพ่อเซียนสองห้องในงวด16ตุลาคม2566นะคะ ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนี้นะคะเด่น6รอง8งวดนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องให้เลขในตารางมาเบิงนำนะคะ เลขในตารางนะคะ4ตัว ก็มี4มี6มี7มี8ค่ะ เอามาให้ FC ได้เบิงนะคะเพื่อ สิมีคนอยากจับเองนะคะเอาเลขในตารางนี่จับเองนะคะพอเพิ่นจับมาให้แค่4หางเนาะคัดมาให้แค่4หางนะคะ เลขในตารางนี่พ่อเพิ่นคัดออกมาเป็นเลข3โตวได้1หางก็คือ4 6 8นะคะเลข2ตัวก็คือ68 48แล้วก็47แล้วก็67เนาะ มีตามนี้คุณพ่อคุณแม่ มีตามนี้มีถอนี้มีเท่านี้นะคะเซียนซองกับเว้าไปเบิดแล้ว <laughs> พ่อมาไหนมาหน่อยครับ เว้าแป๊บเดียวก็จบโหลดนะคะ โอ้ย แต่ว่าพ่อเพิ่นมีฝากบ้างนะคะฝากมาบอกว่า วันที่8ให้ติดตามวันที่8 ว่าพ่อสิมีการเปลี่ยนแปลงบอในเลขชุดนี้หรือว่า สิคงเดิมหรือว่าสิได้ที่เด็ดมา จังใดเฮาก็ต้องถาเบิ่งวันที่8คุณพ่อคุณแม่จักเป็นหยังคือเป็นวันที่8เซียนซองก็บ่รู้คือกันนะคะ <laughs> แต่พ่อเพิ่นบอกว่าจังซี่นะคะเซียนซองก็นำเสนอนะคะให้ FC ได้ฟังตามที่พ่อเพิ่นบอกเลยนะคะจังใดแนวทางเลขรัฐบาลไทยนี่วันที่8ตุลานี่กะจิตามให้อีกรอบนึงนะคะว่าพ่อเพิ่นจะ เปลี่ยนแปลงบอนะคะมีความเคลื่อนไหวอีหยังบอนะคะจังใด FC ก็ติดตามไว้เนาะ สำหรับแนวทางในมือนี้นะคะเซียนซองก็อยากให้ FC พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะคือเก่าเหมือนเดิมนะคะอยากจะย้ำทุกๆคลิปเลยนะคะว่าแต่ละคลิปนะคะแต่ละเซียนที่เพิ่นปล่อยออกมานะคะเพิ่นเอามาให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะเอามาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะดูเป็นแนวทางนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะถ้าคิดว่าบ่คือนะคะบ่มักก็แค่ผ่านไปเนาะทางนี้ทางนั้นก็บ่มีไผฮู้ได้คุณพ่อคุณแม่ว่าเลขจะออกหยังแท้นะคะทุกๆอย่างนะคะที่ นำเสนอนี้นะคะก็อยากให้ FC ได้โชคได้มานกันเบิดทุกคนนั่นแหละนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจังที่ว่าเฮาบ่ฮู้นะคะบ่มีไผฮู้ได้ว่าเลขจะออกหยังแท้นะคะจังใดกะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังดีๆนะคะวิเคราะห์ดูดีๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเซียนซองโชว์ให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วคุณพ่อคุณแม่ นี่ แคปหน้าจอไว้นะคะหรือว่าอยากจดก็จดไว้ถ้าเบิ่งได้เลยคุณพ่อคุณแม่ หรือถ้าผู้ใดนะคะมักในแนวทางของพ่อในมือนี้เนาะในงวดนี้นะคะกะล่องเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งนะคะเลขรัฐบาลไทยงวด16ตุลาคม256นี่ก็ยังอีกหลายมือคุณพ่อคุณแม่มือนี้ก็เพิ่งวันที่5นะคะพ่อให้มานี่4หางนี่ เสี่ยงฝันได้สบายๆเลยนะคะลองเสี่ยงเบิ่ง มือนี่เอาคู่นี่นะคะมืออื่นเอาคู่นี่มือฮื้อเอาคู่นี่ได้คือเก่าคุณบอกคุณแม่นะคะเลขมีแค่4ตัวซ้ำนี่ละ ลองเบิงนะคะลองพิจารณาเบิงเนาะ อ่ะชัดเจนนะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะของพ่อเซียนสองห้องนะคะคลิปนี้นะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้านะคะแจ้งไว้เลยว่าจะเป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยของน้องโอเล่เซียนเลขลาวอีกหนึ่งท่านนะคะงวดนี้น้องโอเล่ได้ที่เด็ดมากคุณพ่อคุณแม่ เลขฟันมาสั่น ปูมาบอกรางวัลที่1 6โตคักแน่ บานนี่อะสิเป็นตัวได้กะเดี๋ยวไปติดตามในคลิปของน้องโอเล่เนาะเป็นคลิปถัดไปนะคะคลิปนี้นะคะเซน2ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ